สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aduay Channel อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะ วันนี้เราอยู่กับนี่ ชุดตรวจแอนติเจน ด้วยน้ำลายนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยผ่านอย.นะครับ แล้วก็ หน้ากล่องเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย หน้ากล่องจะมี QR code ด้วยเอกสาร กำกับเครื่องมือแพทย์โปรดสแกน แล้วก็ข้างหลังเนาะก็จะมี เป็นวิดีโอที่สาธิตการใช้นะ ก็คือสแกนตรงนี้ได้เลย ในกล่อง หน้าตาแบบนี้ ตัวนี้ 10 นาทีเนาะ ตัวนี้จะไม่เหมือนบางยี่ห้อจะ 15 นาทีใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย 10 นาที แล้วก็ ไม่ต้องแหย่ ไม่ต้องเจาะเนาะ ไม่ต้องเจ็บสำหรับใครที่กลัวโดนแหย่อย่างเราเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแกะนะครับ แล้วก็ ลองใช้กันดู 1 กล่องเนี่ยคือ 1 test เลยนะ ไม่เหมือนกับบางยี่ห้อที่แบบว่ามาเป็นกล่องใหญ่ๆ 20 test 25 test แล้วเอามาแพ็คแบ่งขาย แต่ตัวนี้คือ 1 กล่อง 1 test เป็นมาตรฐานที่ขายตามร้านขายยาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ จะมีรอยปะตรงนี้นะครับ ให้เราแกะ ก็กดลงไปตามรอยปะได้เลยเนาะ ง่ายๆ ปึ๊บ ได้เลยนะครับ มีอะไรบ้างเนาะ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะ คู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำเนาะ จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เพราะว่า <coughs> ตัวนี้มีให้เราสแกนวิธีการใช้อยู่แล้วเนาะ ทุกกล่องจะมีสติกเกอร์ตัวนี้ติดหน้าหลังนะครับ สามารถ เช็คดูได้ สแกนดูได้ ทีนี้ก็จะมีอันนี้อยู่ในซีล ตัวนี้จะเป็นหลอดที่เรา เอาน้ำลายใส่ลงไปเนาะ ผสมกับน้ำยานะครับ แล้วก็จะมีจุกปิดนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ซอง ที่เป็นไอตัว ที่เหมือนที่ตรวจครรภ์อ่ะ นี่เป็นตัวนี้นะ แต่เราก็จะต้อง ใส่น้ำลายไว้ในหลอดใช่ไหม แล้วเราก็จะมาหยดในนี้นะครับ ในห่อมีอะไรอีก อ๋อ ไม่มีแล้ว มีกันชื้น <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา ตัวนี้ก่อนที่เราจะใช้นะ ก็คือ งดอาหารงดน้ำ งดอาหารเครื่องดื่ม งดสูบบุหรี่นะ ประมาณอย่างน้อย 30 นาทีนะ ตัวนี้ อยู่ในซองกระดาษนี้นะ มันจะเป็นตัวกลวย แล้วก็ทำการพับแบบนี้ พับปุ๊บ ตามรูปของเขาได้เลย นะครับ แล้วจะมีเงี่ยงตรงนี้ให้เรานิดนึง เราก็ ใส่เข้าไปให้มันนี้ ปึ๊บ ใส่ มันก็จะเป็น ตัวนี้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้อย่างนี้ไง แบบว่าเวลาถุยใช่ไหม เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร ถุยมันดูไม่สุภาพไหม ขากน้ำลายเหรอ หรือว่าอะไร ในห่อจะมีตัวนี้ ตัว หลอดที่มีน้ำยาอยู่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำลายของเราเนี่ยผสมลงไปนะครับ มันจะมีขีด ตรงหลอดจะมีขีดบอก เราใส่น้ำลายไปประมาณให้ถึงขีดเนาะ แล้วก็ทำการมีจุก จุกไว้ปิดเนี้ย ตัวนี้ก็คือเอาไว้ มันจะได้ไม่หกเลอะเทอะนะครับ โอเค ไอด้วยอ่ะ ถ้าผลตรวจออกมาเป็น2ขีดนี่งานเข้าเลยนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ ตัวนี้ใส่ลงไปปุ๊บ ทำการใส่น้ำลายลงไปนะครับ เซนเซอร์ไหม ไม่สุภาพไหม เท่านี้ก็ เป็นฟอง มองเห็นไหมอ่ะ เนาะ เพื่อความชัวร์อีกหน่อยแล้วเนาะ โอเค โอเค เท่านี้นี่ก็ เกินแล้วนะ เกินขีดละ ขีดที่เขาขีดมา ไปไหนแล้ววะ อาจจะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ ทำการ ปิดจุกตัวนี้ ปิดลงไปเลยนะ ปิดลงไปปุ๊บ ปิดทางอ่ะ <laughs> เอาทางนี้นะ ทางนี้ เอาทางใหญ่ลง เอาทางเล็กขึ้นนะ อันนี้น้ำลายตัวเองนะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าน้ำลายคนอื่นไม่ได้นะ ถ้าปิดลงไปปึ๊บนะครับ ปิดลงไปให้แน่น แล้วก็ทำการพลิกไปมา10ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้ก็10ครั้งนะ พอดี อ๋อ เราเห็นแล้วนี่แหละ ไอ้ขีดอะ แต่ว่ามัน บางมากนะฮะ ก็ทีนี้เราก็จะ รอเนาะ 10 นาทีนะ แล้วก็ มาหยด ไม่ใช่รอ10นาทีนะ เราพูดผิด ก็คือต้องหยดลงไปก่อนนะครับ หยดลงไปตรงเนี้ย3หยดในแผ่นเนี้ยจะมีรูตรงนี้ที่เขียนว่าตัว S เนี่ย ตัว S นะ เราหยดลงไป3หยดนะครับ แล้วก็รอดูว่ามันขึ้นกี่ขีดเนาะ นี่มีให้มือ มีรอยนิ้วมือให้จับตรงนี้ปึ๊บ นี่นะ โอเค สามารถบีบอย่างนี้ได้เลยนะ 1 2 3นะครับ ทีนี้เดี๋ยวรอ10นาทีเนาะ10นาทีมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ครบ10นาทีแล้วนะครับ อันนี้ก็ผลออกมาแล้วเป็นขีดเดียวก็คือรอดเนาะซีซั่นนี้เรารอดนะครับ ถ้าสมมุติใครที่ติดเชื้อมันจะขึ้น2ขีดตรงนี้นะ2ขีดเหมือนที่ตรวจครรภ์เลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ขีดเดียวแปลว่าวันนี้รอด นะครับสำหรับ นี่ชุดตรวจชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ350ถึงเกือบๆ400บาท แล้วแต่ร้านแล้วแต่ที่ขายนะครับ นี้ถ้าใครสนใจเนาะไม่ได้มีขายนะ แต่ว่า มีซื้อมาเยอะพอจะแบ่งได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลอง ทักมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับรีวิววันนี้นะครับ ชุดตรวจ หาแอนติเจนของเชื้อจากน้ำลายนะครับ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ